ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการสอนเพื่อนถอนเงินในตัวเกม Market Car กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งใครที่สนใจในส่วนของตัวเกมนี้สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ใต้ล่างคลิปจะมีตัวลิงก์เกมนี้ให้เพื่อนดาวน์โหลดอยู่สำหรับใครที่สนใจนะครับ เออซึ่งสำหรับคลิปนี้ผมจะทำการถอนเงินในส่วนของตัวเหรียญกันเลยดีกว่านะครับ ให้เรากดคลิกเข้ามาในรูปเหรียญหนึ่งทีนะครับ ตรงนี้นะครับ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งจะทำการถอนอยู่ที่ ห้าสิบสี่ บาทนะครับ ก็คือเกมนี้ขั้นต่ำจะอยู่ที่ประมาณ สิบ บาทนะครับ จะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญสำหรับการถอนเงินนะครับ คลิปนี้ก็คือจะเป็นการถอนเงินอยู่ที่ ห้าสิบสี่ บาทนะครับ หรือว่าถอนเงินออกทั้งหมดเลยนะครับ เออ ซึ่งจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าถอนเงินเข้าไวไหม ก็รอติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ ซึ่งถ้ามีเสียงแทรกตรงไหนนะครับ หรือว่าถ้าผมพูดไม่เข้าใจตรงไหน ก็จะต้องขออภัยเพื่อนๆณที่นี้ด้วยนะครับ เออ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการถอนเงินเลยดีกว่า ให้เรากดคลิกเข้ามาตรงคำว่าถอนออกทั้งหมด แล้วก็กดยืนยันปึ๊บ ยินดีรับ เพียงแค่นี้เราก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นประมาณนี้ก็รอแค่เงินเข้านะครับ เออ เดี๋ยวถ้าเงินเข้าก็จะมีการอัปเดตให้เพื่อนดูอีกทีนึงละกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเงินเข้านะครับ จะทำการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อน ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในส่วนของช่อง RAMZA ด้วยละกันนะครับในคลิปหน้าเพื่อมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการแจกอั่งเปาเพื่อนกันเลยดีกว่านะครับ จะทำพร้อมเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ หรือว่าทำการอัปเดตเกี่ยวกับตัวนี้ด้วยนะครับ เออจะประมาณนี้เนี่ยนะครับ คลิปนี้อาจจะต้องขออนุญาตเพื่อนลาไปก่อนนะครับ หรือว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ